ระหว่างการร่วมเพศกับผู้ชาย แล้วก็การใช้นิ้วแบบช่วยตัวเอง แล้วก็การใช้ผ้าอนามัยแบบสอดจะทำให้ผู้หญิงเกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเรามองอวัยวะเพศหญิงให้ดีๆเนี่ยมันจะเหมือนมีประตูสองบานใช่ไหมครับปิดทางเข้าอยู่จริงไหมครับเหนือประตูสองบานเนี่ยจะมีปุ่มครับ ปุ่มนั้นเราเรียกว่าปุ่มเปิดประตูความจริงนะครับถ้าเกิดภาษาแพทย์เราเรียกว่าคลิโทริสเป็นปุ่มซึ่งปมประสาทเกี่ยวกับเพศทั้งหลายจะอยู่ตรงนั้นและปุ่มนั้นมันก็จะเข้าต่อไปในช่องคลอดครับเข้าไปผนังช่องคลอดด้านหน้า ตรงด้านหน้าเนี่ยเข้าไปประมาณข้อนิ้วครึ่งหนึ่งจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเราเรียกว่า G spot G spot นี่ภาษาเต็มเราเรียกว่า Grafenberg spot เป็นชื่อซึ่งตั้งตามชื่อคุณหมอสูซึ่งชื่อกราเฟนเบิร์กเพราะเป็นจุดรวมศูนย์ปมประสาทอัตโนมัติที่รับความรู้สึกที่บางคนใช้คำว่าเสียวซ่านในต่างๆเวลามีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเวลาผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ยนะครับเขาก็จะอวัยวะของเขาเนี่ยสอดผ่านเข้าไปในส่วนสงวนอันนั้นมันก็จะไปเสียดสีกับปุ่มด้านในซึ่งเรียกว่า G spot และขณะเดียวกันที่เขามีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยไอ้ปุ่มที่เรียกว่าปุ่มบนซึ่งเรียกว่าคลิทอริสมันก็จะกระดกขึ้นกระดกลงถ้าได้จังหวะดีมันก็จะทำให้กระจุกระแสไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาถึงสมองแล้วก็เกิดจุดสุดยอด งั้นการถึงจุดสุดยอดผู้หญิงก็ถึงจุดสุดยอดได้ที่ปุ่มด้านนอกเวลาโดนกระตุ้นและปุ่มด้านในเวลาโดนกระตุ้นเพราะฉะนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายก็โดนกระตุ้นทั้งปุ่มด้านนอกและปุ่มด้านในขณะเดียวกันถ้าเกิดสอดนะครับผ้าอนามัยอาจจะไปโดนปุ่มด้านในแล้วมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าเรากระตุ้นโดยกระทบปุ่มด้านนอกด้วยตนเองก็มีความสุขไปรูปแบบหนึ่งสรุปว่ามันก็คนละรสคนละชาติอะเนาะแต่ยังไม่ต้องเป็นต้องลองตอนเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ